I make it say.
ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Five Nights at Freddy's นะฮะ อ่า นี่ก็เป็น part เป็นภาคแรกนะฮะ ภาคแรกก็ก็น่ากลัวกว่าภาคที่ภาคที่สามกว่านะฮะ อ่า เราจะมาเล่นกันนะฮะ ว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน ขอความช่วยเหลือเฟรดดี้ ตัวหมีอิยังอ่านไม่จบเลย <laughs> ยังอ่านไม่จบเลย เฮ้ย อะไร อะไร เนี่ย มาละ อ่า รับสิ อ่า รับสิ บริการเสียวตูดสอะไร <laughs>
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you.
บริการเสียวตูดสวัสดีค่ะ อ่า มันยังอยู่ครบนะ ระวังตัวเฟรดดี้ด้วยนะฮะ ตัวนี้มันมาวิ่งด้วยความเร็วสูงอะ โอ้ย หุ่นอะไรวะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภาพมันไม่ชัดว่ะ โอเค นะตอนนี้ก็สองวันต่อคลิปนะฮะ เฮ้ย หาย หายมาหนึ่งตัว อยู่ไหนล่ะ ตีสามแล้วนะ อยู่ไหนอ่ะ โอ้ย อยู่ไหน ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ผมรู้สึกว่าเห็นเงาอะไรบางอย่างนะฮะ <coughs> แบตจะหมดแล้ว อย่าเพิ่งมานะ บอกว่าอย่ามา เห็นไม่ค่อยชัดนะ ทำไงให้เห็นชัดอ่ะ ใครเล่นกล้อง แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ใกล้จะหกโมงแล้ว โอ้โห เต็มหน้าเลยเด้ หกโมงแล้ว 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 โอ้ย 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 อะไรมัน มันค้างเหรอ อะ ขยับไปไหนไม่ได้ เสียงเด็กมาแล้ว นะ อ่า สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ ผมกลัวนะ อ่า ชอบ ชอบเกมที่น่ากลัวแต่ผมกลัว นะ ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ สำหรับวันสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ใน part หน้านะ กรุณาดู Five Nights at Freddy's Animation ด้วยนะฮะ มันตลกนะ ดูนะ สำหรับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
บริการ เสียวตูด
I, I won't talk quite as long this time.
บริการ เสียวตูดก็ยังไม่ ว่า